สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox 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 อีกแล้ว เกม Roblox คือมันจะทุกคนน่าจะรู้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันมีอีเวนต์มาก็คืออีเวนต์อีเขียวนี้ผมบอกไปหลายคลิปแล้วแหละเออ โอ้แต่ตอนนี้ค้างมากเลยครับเด็กค้างมาก เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เน็ตผมก็จะหมดแล้ว เออ นี่ อะไรก็ไม่รู้ผมเห็นอยู่ เรากดดู เออ อีกอย่างวะเนี่ย นี่ตอนที่ผมมีอยู่นี่นะแล้วอะไรเยอะแยะเยอะแยะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนอะ มีคนอยู่ไหมเนี่ย มีอยู่ เด้ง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  เฮ้ยปีนได้ด้วย ไม่ไม่ไม่ เด้ง เด้งเด้ง เออเป็นออบบี้เหรอวะ เออ อึ๊บ เขาเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย เอ้าได้อะไรมาวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน เผื่อมีของดีๆ อ๋อรู้แล้วปืนฉีดเอ่อปะปะปะสักอย่าง ผมยังไม่อยากกลับตอนนี้ นี่คือใครอ่ะ Who are you? I am ฟังไม่ออก หรือไปอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อันนี้เมล็ดเหรอ เมล็ดคุยกับเมล็ดใช่ไหม โอเคไม่คุยแล้วลืมไป อุ้ย นี่นี่ที่ขายด้วยโอ้ my god โคตรดีตอนนี้ผมร้อน นี่คืออะไร คุยได้ด้วย ไม่ต้องคุย ขี้เกียจเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ อีกไกลกว่าผมจะถึงสวนตัวเอง ถ้าผมวาร์ปมันน่าจะ วาร์ปไปที่สวนเลยมั้ง ถ้าผมขอไม่วาร์ปดีกว่า จะปีนขึ้นไปข้างบนก่อน เอีย เจอสีชมพู เก็บ อะไรอยู่อ๋ออันนี้นี่เก็บไว้สี่สิบสี่อันแต่ตอนท้ายผมจะมาเปิดดู นี่คืออะไร ว้าว อะไรวะ เออ มันคือที่ส่องไฟวะ อืม มันดียังไง แค่ส่องไฟ จบ เหรอ เฮ้อ เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ แต่เราสามารถบินได้ นิดเดียว แล้วก็ขึ้นไม่ได้อีกเลย ฮึฮึเจอเฟลลี่ เย่ บ้าน โอ้เกมค้าง โอ้ย ปีน หนึ่ง โอ้โห ไม่ต้องปีนแล้วมั้ง ค้างไม่หายเลย เกมจะค้างไปถึงไหนนี่ ผมอยากขึ้นไปอ่ะ หาที่ใหม่ก่อน ไอ้ตัวนั้นก็มีที่ดิ่งดิ่งนี่หว่า ดูก่อน ปึ๊บ ชึบ มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มี มันออบบี้ ก็น่าจะเป็นออบบี้มั้ง เออ แล้วไงต่อ เออ แล้วไงต่อ ให้ผมกระโดดไปตรงนู้นเหรอ โอ้ แล้วก็ลงไปตรงนู้น เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้ก่อน ผมมีสีชมพู ไม่มี แต่คุยกับเฟลลี่ โอเค โดดลงไปตรงนี้ เออ อีหยังวะเนี่ย กองจุ่มเหรอ ขึ้นไปบนนี้ ฮึบ เจออีกแล้ว อะไรอีกแล้ว ของก็ได้เยอะแล้วนะเนี่ย คางจะเต็มแล้ว ห่วย โอเค ไปที่ต่อไปกันเลย อ้าว ฝนตกที่นี่ได้ด้วยวะเออ โอเค ผมจะต้องกลับไปตรงไหนอีกวะ เออ ตรงนู้น ตรงนู้นเหรอ น่าจะใช่หรือเปล่าวะ ห้ามตกเด็ดขาด ห้ามตกเด็ดขาด อียา ไม่ถึง ไม่ได้ ต้องกลับไปที่เดิม โอ้ ผมว่าผมต้องไปตรงนู้นนะ เห็นว่ามันจะมีสีชมพูอยู่ เนี่ย ตรงนั้นอะ ใจดีๆทุกคนขอร้อง น่าจะหิวมั้งตอนนี้ตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย <sighs> มาต่อ ลี่อีกแล้ว โอเค โอ้ผมจะไปตรงนู้น เออแล้วผมจะขึ้นไปยังไง นี่อ่ะ มันจะเด้งเหรอ เด้งเหรอวะ เอ้า เอ้าโดนหลอก ก็นึกว่ามันจะเด้งอ่ะ โอ้ยโดนหลอกอีกแล้ว ฮึบ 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 ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเอออะไรเลื่อนมา มันต้องไปตรงนู้นก่อนโอ้ เข้าใจละเข้าใจละ จะพึ่งดิโอ้ ห่วย ทำไงเดี๋ยวเราต้องรออีกโอ้พายุก็มา โอ้ my god อะไรจะมาเนี่ยห่วยช้าจังเลย จึ๊บ ต้องไปตรงนั้นก่อนให้ได้ก่อน ไปกันเลยโอ้โหเกมค้างมาก แต่ก็ได้ กล่อง อยากจะเป็นกล่องจุ่ม แต่ผมยังเหลืออีกที่ที่ไปนะ เออ เห็นอยู่ไหนตอนนี้เออกากมากเลยเออเน็ตผมกากมากเลยตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เออเฮือบ อะเฮืออะเฮือ อะเฮืออะเฮือ อะเฮือ อะเฮืออะเฮือ โอ้สงบดีสักทีเอ้า หมดแล้ว โอ้กำลังสนุกเลย จะมาในอีกยี่สิบสี่ ถุยใครจะรอได้ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งของที่ผมได้มาเลยกันผมจะใช้เลย วางไว้ตรงนี้ กล่องน้ำผมก็เพิ่งได้ไป โอ๊ยโอ๊ยชนเสาโอ๊ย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  โอเคมา ได้อะไรมาบ้างเอ่ย หนึ่งเลย กล่องอะไรก็ไม่รู้ อ๋อเป็นที่สุ่มนี่ว่า คืออะไรอ่ะ เออเมล็ดเหรอ นกแก้ว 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 แล้วจะเอาอะไรออกกันน่ารักหมดเลยเนี่ย แต่ตัวนี้ก็ทำเป็นคนทำเงินให้ผมนะเนี่ย โอ้ย แล้วก็อ่ะไป งั้นเดี๋ยวผมขายนี้แล้วกันนะ เออไปให้คนอื่นดีกว่าเสียดาย เออขายดีกว่า จริงๆผมก็วาร์ปได้นะผมไม่วาร์ปอะ โอ้โห ตอนนี้ค้างมากเลยตู้โกง สี่หมื่นบาท โอ้ my god ถูกมากเลย นึกว่าจะได้แบบแพงๆเนาะ แต่มันได้แค่นี้มันเกิดไปเปล่า แล้วก็หลอดไฟ แล้วก็อะไรสักอย่าง เป็นที่ถอนเมล็ดมั้ง ถอนต้นให้เป็นกลายเป็นเมล็ด เออ เลย ไข่ที่ผมสุ่มมา มันจะเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ค้างไม่ไหวแล้ว ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร เออกาก กลับมา ขาย ขายเหอะ ต้องขายอ่ะ มาค่ะ ขายทุกตัวเลยค่ะ โอ้ย อืม หมดยัง หมดแล้วเออ กลับที่สวนตัวเอง โอ้โห รู้แล้วค้างเพราะอะไร อือหือ ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ย ฉันไม่อยากได้อันนี้ โอ้ย อ่า ผมจะใช้หมดเลยแล้วกันนะ อันดับแรกเลยคือ อ๋อ เจ้าไหนล่ะนี้ อันนี้แหละ เออ โกโก้ โกโก้หนึ่ง แล้วก็ ถั่วไหม ถั่วหนึ่ง แล้วก็เอาโกโก้ปลูกไว้ตรงนี้แทน ละกันนะ เหลืออันหนึ่งก็เอาเป็น เก็บไว้ เก็บไว้ดีกว่า เป็นคนประหยัดเนาะ ประหยัด จริงๆ แต่ตอนนี้มันค้างไม่ไหวแล้ว มันค้างไม่ไหว โอเคต่อมาต่อมา ปลูกตรงนี้เลย โอ้เหนื่อยทำไมเนี้ย จะเก็บทำไมเอาเลย เออ เดี๋ยวขายก่อน นี่คืออะไร อ๋อ เป็นที่วาร์ป โอเค ดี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  เก็บไว้ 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 ส่วนนี้คือ ที่เราสุ่มมาผมจะสุ่มให้หมดเลยวันนี้ มา ผมจะลองไม่กดสคริปต์นะ โอ้ เกลือ ต่อไป ลองหน้าร้านนี่บ้างแล้วกัน เผื่อมันอาจจะเปลี่ยน ไม่สคริปต์ โอ้ ดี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  เอากดผิด ก็ถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ ก็ดีแต่อยากได้ต้นนี้มากกว่า อยากได้ต้นแบบแพงๆเนาะ ตัวนี้ เอาเลย ต่อหน้า เออ ต่อหน้า แต่ได้เฟลลี่ เฟลลี่เก่า โอ้ ต่อหน้าเฟลลี่เก่าดี เยี่ยม แล้วต่อหน้าเฟลลี่ใหม่ล่ะ โอ้ เฟลลี่ใหม่ไม่ดีเลยอะ ต่อหน้าน้ำพุ ต่อหน้าน้ำพุเลย นี่ต่อหน้าน้ำพุ น่าจะได้ดีมากเลยนะเนี่ย ฮ่า ต่อหน้าสวนเพื่อนคนอื่น โอ้ย นี่คืออะไรนี่ เอาได้ของฟรีเฉย น่ากดเลย ครั้งก็จะเต็มแล้ว ไม่ อยากได้อันนี้ เออแต่ผมมีแล้วนี่หว่า เออต่อหน้าสวนเปล่า โหอันนี้เราคิดเถอะมันดีแน่เลยเนี่ย ไม่มีใครสักคนอยู่เลย จะไปดียังไง เออเห็นไหม ต่อหน้าลุง อืคนมาเล่นใหม่เหรอ ต่อหน้าลุงคนนี้ โอ้ What the hell? Oh my god. อีอย่างวะเนี่ย แรด้วย โอ้โห โชคอย่างดี โอ้ my god โอ้โห ไม่ก้อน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  ตรงนี้บ้างแล้วกัน ลุงดีมากเลยอ่ะ ลุงให้ของดี อันนี้ก็ดีอยู่ ดีอยู่ ไม่ได้แย่ ดีมนูนบ้าง ได้แร่ซะด้วย อืม อืม อ๋อ นั่นไง ไอ้ มิติ มิติ มิติหนึ่งไง ก็ได้อยู่ ต่อไปที่สุดท้ายกระบะละ เอาหลังสวนผมบ้าง เขาบอกว่าหลังอะมันจะไม่ดีสักเท่าไหร่ อืม ต่อไปเป็นที่พักใจของผมบ้าง ที่พักใจที่ผมเวลา เวลาปลูกเสร็จก็มานั่งเล่นๆตรงนี้นะ ที่พักใจ ที่สุดท้ายละ จุดพักใจไม่ค่อยดีเลยน่าจะต้องเปลี่ยนนะเนี่ย มาดูกันว่าผมได้เมล็ดอะไรบ้าง ว้าว ดีใจจังเลย มีเมล็ดแลด้วย มันแลยังไงวะสงสัยอยู่ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอกอัง งั้นเดี๋ยวผมจะไป เออ ไปไหนดีวะ ไปถอนเมล็ดที่ไม่ต้องการออกละกัน เมล็ดนี่ ผมต้องเอานี่ออกก่อนมันเกะกะเกิน จะทำการปลูกเมล็ดแร่ลงไป ตรงนี้ ปลูกปุ๊บเดี๋ยวแป๊บ แป๊บเบอร์ มาตูม อยู่ตรงนี้ไหม เอ่ย ไม่จะไม่ได้ นั้นต้องอยู่ตรงไหนดี ลิ้นพันแล้วตอนนี้เออ แต่ปลูกตรงที่ว่างๆ ตรงไหนดีวะ มันไม่ว่างหรอกตอนนี้สวนผมรกมาก อันนี้เมล็ดถั่วไม่ได้ เออ ติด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  ต้น นี่ไป ออกไป ออกไป เกะกะ อันนี้ไปด้วย วู้ ดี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  ยันใหญ่อยู่นะเนี่ย เอ้า ผมจำได้ว่ามีที่หนึ่งที่โล่งมากๆ ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม เกือบลืม โคตรโล่ง คือผมไปทำการโล้งมันออกมานะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันรกเกินไป ตอนแรกมันรกมากเลยนะ โคตรจะรก ผมก็เลยทำการรื้อออกมา โอเค ทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ผมอยากเห็นไอ้นั่นแร่เร็วๆจังเลย อยากเห็นแร่เร็วๆจังเลย โอ้ แต่ตัวนี้เสียบพอ เอ้า ยังเหลืออีกเมล็ดหลายอันเลย ต้นกูกูกาก้ากับกูกูกี กูกูกีกี้ไว้ไหนดี ไว้นี่ละกัน กูกูกีกี้อยู่นี่ก่อนนะ กูกูกีกี้ กูกูกีกี้ กูกูกู กูกู ปลูกไม่ได้ ปลูกตรงนี้ก็ได้เชอะ
โอเค เดี๋ยวก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะนะ โอ้ ได้ล้านหนึ่งก็ดี
นั่นทีนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย